หัวข้อวันนี้ก็คือ สิ่งที่ควรรู้ก่อนทำเกษตรอินทรีย์ ดังนั้นเนี่ยจะต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าทำไมต้องทำเกษตรอินทรีย์ ต้องการสุขภาพปะ ต้องการให้โลกนี้น่าอยู่ใช่ปะ ดูสวยงามเนาะ ตกลงทำเกษตรอินทรีย์เพราะอะไรกันแน่เพราะว่าเกษตรอินทรีย์มันขายดีเพราะว่าเกษตรอินทรีย์ราคามันแพงกับเกษตรเคมีกว่าปกติเป็นเท่าเลยเพราะอย่างนู้นอย่างนี้สุดท้ายแล้วมันคือเงินหรือเปล่า เกษตรกรต้องตื่นเช้าเหรอ ถ้าผมเป็นเกษตรกรตื่นสายเนี่ยมันผิดมากเลยใช่ปะ ผมอยากตื่นกี่โมงก็ตื่นไปเถอะ ถ้าคิดว่าสิ่งที่ตื่น สิ่งที่ทำตื่นสายตื่นเที่ยงอ่ะ มันไม่ได้เกิดจากความขี้เกียจข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองการตื่นแบบนั้นเนี่ยมันพัฒนาอาชีพของตัวเองทำเลยลูกถ้าเกิดเขาตอบได้แล้วก็ทำให้เป็นที่ประจักษ์มันก็ไม่ได้ผิด เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าตัวฉันมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะทำเกษตรแบบอินทรีย์หรือไม่เนี่ย มันก็ต้องมาถามว่า ฉันอยู่ในวงไหนของเกษตรอินทรีย์ ตัวนี้เป็นตัวสำคัญที่สุดเลย มันมีอยู่คำอะไรนะเกษตรสบายดึงคนรุ่นใหม่เข้าสู่ยุทธจักรการเกษตรสบายได้ไงทุกอย่างจะอยู่ในมือถือ ถ้าพืชขาดน้ำมันจะแจ้งเตือนเราแล้วเราจะกดตรงนี้ นี่มันต้องการน้ำขนาดไหน มันเป็นโรคยังเป็นแมลงหรือยัง อะไรก็แจ้งเตือนโอ้ยเนี่ยแจ้งเตือนมันง่ายมากเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีอะแต่อะไรปัจจัยที่จะทำให้มันมาแจ้งเตือนได้มันต้องรู้จักพืช คำถามยอดฮิตมากเลย ผมอยากเลิกทำเกษตรเคมีละ อาจารย์ตอบผมมาว่าเอาอะไรแทนอะไร ถ้าไม่ใส่ยูเรียอาจารย์จะทำยังไง หมัดกระโดดมาเนี่ยจะไม่ทำยังไงกับมัน หนอนชอนใบมาตุ่มเลยอาจารย์หน่อยจะให้ทำยังไง ซึ่งมันลี้ลับมันซับซ้อนมันมีความซับซ้อนเชิงวิชาชีวิต หลายคนมาบอกโอ้โหอาจารย์หน่อยเรื่องตลาดเกษตรอินทรีย์นะไม่ต้องพูดถึงตลาดเยอะมาก ขอมาเรียนขออบรมเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ให้นิดนึงตลาดเยอะมาก ถามอยู่ไหนตลาดอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราพูดถึงการตลาด เราต้องมองตัวเองก่อนค่ะว่าตกลงฉันคือใคร มันเลยต้องมีการเรียนรู้ว่าปลูกพืชขึ้นมาหนึ่งแปลงอ่ะมันมีตั้งแต่ตกเกรด นู่นนี่นั่น มันมีหลักการที่ทำไม่ได้ มันมีหลักการที่ดี แต่มันทำไม่ได้ ดูมาตั้งเยอะแล้ว ต้องไปสรุปตัวเองให้ได้นะคะ ว่าตกลงแล้วฉันจะเอาแนวไหน
ดังนั้นความสัมพันธ์ในการผลิต พืชนะครับ ระหว่างพืชกับสภาพแวดล้อมเราจะต้องจัดการการผลิตตามความต้องการของพืช เราต้องรู้จักสภาพแวดล้อมที่พืชต้องการ แค่สองข้อนี้ สองตัวนี้พืชกับสิ่งแวดล้อมนั้นตัวเรานี่แหละคือผู้จัดการสองอันนี้ ถ้าไม่ชอบฝนเราก็ต้องให้ทำโรงเรือนถ้าไม่ชอบร้อน เราจะต้องระบายอากาศอย่างไร อย่างนี้นี่เองที่จะทำให้เราสามารถมีความสำเร็จในการผลิตพืชได้ คราวนี้พืชเจริญเติบโตเนี่ยเพราะอะไร มีเท่านี้เองครับ ไม่มีอะไรนอกเหนือไปจากนี้เลยมีดินมีน้ำมีอากาศมีแสงมีแร่ธาตุจบข่าวโตพืชโต ง่ายไหม แต่ทำไมไม่โต คนบอกดินไม่ดีมันไม่ใช่ดินไม่ดีครับ เพราะเราไม่ดีเอง <laughs> สรุป เราควรรู้สภาพแวดล้อมที่พืชต้องการก่อน เราต้องรู้จักพืช และการตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมสองเรื่องนะ รู้จักพืชเฉยๆไม่ได้ต้องรู้สภาพแวดล้อมและรู้จักการตอบสนองของสภาพแวดล้อม จัดการการผลิตตามความรู้ประสบการณ์ และที่สำคัญตามงบประมาณที่มี <laughs> ไอ้นี่เรื่องใหญ่บางทีเรารู้แต่ทำไม่ได้นะครับ การจดบันทึกมีความสำคัญ ดังนั้นการผลิตพืชในระบบอินทรีย์ มันก็คือการผลิตพืชตัวหนึ่งนี่แหละแต่เราควรใช้ความรู้ที่พูดมาทั้งหมดในเรื่องวิทยาศาสตร์เพื่อความสำเร็จ หากเราต้องการที่จะประสบผลสำเร็จและเป็นการผลิตแบบ มืออาชีพนะครับไม่ใช่การผลิตแบบเอาไว้ทานแล้วเหลือก็ไปขายไม่ใช่แบบนี้นะฮะแต่ถ้าท่านทางการทำเป็นอาชีพท่านต้องรู้ประเภทนี้